ข้างหน้านะคะ ช่วงนี้ติดตามชมรายการรักกระบี่ จบแล้วชม Happy Society ต่อด้วยมยุราครบสูตรเป็นรายการต่อไปค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่คือรายการรักกระบี่ และครั้งนี้ปันปันเปรมปันโพประเสริฐ จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยว และเยี่ยมชมชุมชนต่างๆ ในจังหวัดกระบี่กันนะคะ ท่านผู้ชมคะ เศรษฐกิจหลักๆ ของจังหวัดกระบี่มีด้วยกัน 3 ด้านค่ะ 1. ด้านของการท่องเที่ยว เพราะที่นี่มีทะเลและเกาะสวยงามต่างๆ มากมายค่ะ 2. ด้านของการเกษตร เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมและสมบูรณ์ค่ะ และ 3 เป็นด้านการทำประมง เพราะพื้นที่จังหวัดกระบี่ติดชายฝั่งทะเล และมีการทำประมงหลายรูปแบบ ทั้งประมงชายฝั่งที่ทำโดยชาวบ้านในพื้นที่ และประมงพาณิชย์ค่ะ และในวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องการทำประมงกันค่ะ ในช่วงวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 มิถุนายนของทุกปี จะเป็นช่วงของการปิดอ่าวนะคะ และด้วยกฎหมาย และมาตรการในการทำประมงปัจจุบันนั้น มีโทษสูงหากทำผิด เราจึงขอให้พี่แสนศรีงาม ประมงจังหวัดกระบี่ มาเป็นผู้แนะนำหลักในการปฏิบัติในช่วงปิดอ่าวกันนะคะ และชมบรรยากาศงานประกาศวันปิดอ่าวของจังหวัดกระบี่กันค่ะ
ครับกระบี่ มีลักษณะเป็นอ่าวนะครับเป็นเรียกรวมๆเป็นอ่าวพังงานะครับเพราะนั้นเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมในด้านการทำการประมงเป็นที่อยู่ของสัตว์น้ำนานาชนิดนะครับในอดีต กระบี่ก็เป็นที่รวบรวมเครื่องมือประมงเกือบทุกชนิดที่จังหวัดอื่นมีที่จังหวัดกระบี่ก็มีนะครับทั้งกลุ่มเรือวนรุนกลุ่มเรือวนลากกลุ่มเครื่องมือโพงพาง แต่ด้วยความตื่นตัวของพี่น้องชาวประมงจังหวัดกระบี่ ก็ได้ลดลากเลิกและร่วมกับหน่วยราชการในการแก้ไขปัญหาด้าน การทำการประมง ปัจจุบันอาจจะกล่าวได้ว่าจังหวัดกระบี่ใช้เฉพาะเครื่องมือที่ถูกต้องตามกฎหมายณวันนี้อาจจะพูดได้เลยว่าจังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดที่ทำการประมงสีเขียวใช้เครื่องมือที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะนั้น การทำการประมงกระบี่นะครับก็เป็นการทำประมงที่ถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะครับระหว่างพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านกับพี่น้องชาวประมงพาณิชย์เพราะฉะนั้นกลุ่มสองกลุ่มเป็นกลุ่มเดียวกันจังหวัดกระบี่จะไม่มีความขัดแย้งระหว่างกลุ่มชาวประมงด้วยกันถ้ามีปัญหาก็ใช้กลไกของทางราชการของพี่น้องประชาชนในการพูดคุยหาข้อตกลงเพื่อให้ทุกเครื่องมือดำเนินการไปตามกรอบของ กฎหมายได้จังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดที่มีเขตหวงห้ามทำการประมงเยอะที่สุดนะมีหลาย มาตรการนะครับทั้ง เขตหวงห้ามอ่าวพังงาเขตหวงห้ามกระบี่เขตหวงห้ามฤดูปลาวางไข่นะครับและ จากผลการจัดระเบียบด้านการประมง นะครับทำให้ปัจจุบันทรัพยากรสัตว์น้ำมีความอุดมสมบูรณ์สูงมากซึ่งเป็นโอกาสดีของพี่น้องชาวมงซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของจังหวัดกระบี่จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น นะครับและที่สำคัญ พี่น้องชาวมงที่อยู่ไกลฝั่งหรือว่าพี่น้องชาวมงที่ประกอบอาชีพด้านการเกษตรนะครับยังสามารถลงในพื้นที่ทะเลมาทำหากินมาใช้เครื่องมือดั้งเดิมอย่างเครื่องมือ ส่องกุ้งแทงกุ้งหรือว่าตักกุ้งซึ่งลงทุนน้อยประมาณ100-200 บาทพี่น้องก็ สามารถทำการประมงในเขตพื้นที่จังหวัดกระบี่ประกอบรายได้ และในการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับกระบี่ เรามีพื้นที่เขตหวงห้ามหลายประเภทนะครับณวันนี้ ชาวประมงจังหวัดกระบี่ได้กำหนดเขตประมงทะเลชายฝั่งนะครับซึ่งตามพรก.การประมงเขตทะเลชายฝั่งกำหนดไว้3ไมล์ทะเลจากเกาะและฝั่งนะครับแต่จังหวัดกระบี่ได้ผ่านการประชุมระดับล่างคือตัวแทนภาคประชาชนนะครับได้กำหนดเขตประมงทะเลชายฝั่ง อ่างจากฝั่ง3ไมล์ทะเลและอ่างจากเกาะ 1.5 ไมล์นะครับเพื่อเป็นเขตบริหารจัดการทรัพยากร ของคณะกรรมการประมงประจำจังหวัดนะครับ ของชุมชนประมงท้องถิ่นนะครับของเครื่องมือประมงพื้นบ้านนะได้มีเขตในการทำการประมงซึ่งในเขต ทะเลชายฝั่งนะห้ามเครื่องมือประมงพาณิชย์ตั้งแต่10 ตันกอสขึ้นไปเข้ามาทำการประมงในเขตพื้นที่ดังกล่าวนะครับเพราะนั้นพื้นที่ดังกล่าวจะเป็นพื้นที่ทำการประมงของชาวประมงพื้นบ้านที่สำคัญ และที่สำคัญกว่านั้นนะครับ คือเป็นแหล่งอนุรักษ์เป็นแหล่ง เลี้ยงตัวอ่อนวางไข่ของสัตว์น้ำนานาชนิดซึ่งคาดว่ากระบี่คงไม่นานนะครับทรัพยากรสัตว์น้ำจะอุดมสมบูรณ์อีกเยอะนะครับและที่สำคัญในช่วงนี้นะครับ เรามี การปิดอ่าวฝั่งทะเลน้ำมัน ปิดอ่าวฤดูปลาวางไข่ ฝั่งทะเลน้ำมันนะครับซึ่ง ปิดมาจำนวนหลายปีนะครับซึ่งการปิดอ่าวครั้งนี้นะครับเรามีพื้นที่ต่อเนื่องกัน4จังหวัด จังหวัดภูเก็ตพังงากระบี่และจังหวัดตรัง มีพื้นที่ประมาณ 4,700 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 3 ล้านไร่ นะครับ ซึ่งเราห้ามเครื่องมืออยู่ 3 ชนิด เครื่องมือประเภทอวนล้อมจับ ประเภทเครื่องมืออวนลาก และเครื่องมืออวนติดตานะครับ ระยะที่เราห้ามตั้งแต่1 เมษายนถึง 30 มิถุนายนนะครับ ชี้แจงประชาสัมพันธ์พูดคุยกันระหว่างกลุ่มพี่น้องชาวมงต่างๆนะครับ ทั้งกลุ่มที่กระทำความผิดกฎหมายนะครับ เราก็ต้องไปชี้แจงข้อเท็จจริงก็ทราบว่าการใช้เครื่องมือ ประมงที่ผิดกฎหมาย นอกจากทำลายทรัพยากรสัตว์น้ำแล้วยังสร้างความขัดแย้งให้แก่พี่น้องชาวมงด้วยกัน เช่น การทำลายเครื่องมือของพี่น้องชาวมงที่ทำการมงถูกต้องตามกฎหมาย เพราะนั้น ถ้าเกิดใช้เครื่องมือที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายทำให้สังคมเกิดความขัดแย้งสูงมากนะครับ ชาวประมงจังหวัดกระบี่ในการช่วยเหลือทางราชการผมถือว่า เป็นจังหวัดที่นำร่องนะครับ เป็นจังหวัดที่ต้นแบบ เพราะว่าจากการพูดคุยของหน่วยงานราชการต่างๆ ภายในจังหวัดกระบี่รวมทั้งพี่น้องชาวประมงนะครับ ชี้แจงข้อเท็จจริงให้รับทราบและทุกคนก็ต้อง มีส่วนร่วม เพราะว่าทรัพยากรเป็น ของพี่น้องประชาชนชาวมงทุกท่าน ไม่ใช่จับอย่างเดียวต้องช่วยกันรักษาด้วยนะครับทำให้การอนุรักษ์กระแสการอนุรักษ์นี้ตื่นตัวทำให้พี่น้องทุกกลุ่ม เข้ามามีส่วนร่วม ในการ บริหารจัดการ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับในบางช่วงในบางขณะเช่นในช่วงปิดอ่าวนะครับ กลุ่มเรือจังหวัดกระบี่คือเรืออวนล้อมจับอวนดำนะครับ กลุ่มเรือเหล่านี้ห้ามทำการประมงในเขตพื้นที่ปิดอ่าวแต่กลุ่มเรือเหล่านี้นอกจากไม่เข้ามาทำการประมงในเขตพื้นที่ปิดอ่าวแล้วยังเป็นรั้วนะครับเป็นรั้วให้พนักงานเจ้าที่ในการป้องกันแนวชายฝั่ง ชายขอบที่ประกาศปิดอ่าวโดยเรือเหล่านี้จะทำการมงใกล้ๆแนวชายฝั่งเมื่อพบเห็นเรือที่ ทำผิดกฎหมายนะครับจะแจ้งประสานกับทางภาคราชการให้ไปดำเนินการบังคับใช้กฎหมาย ขอบคุณพี่น้องชาวมงจังหวัดกระบี่เป็นอย่างสูงนะครับที่ ได้ทุ่มเทได้เสียสละนะครับการจัดระเบียบ การทำการมงต้องมีบ้างบางส่วนนะครับที่กระทบกับพี่น้องชาวประมง นะครับแต่ว่าสิ่งที่ทางราชการดำเนินการก็เพื่อความ ยั่งยืนและความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรสัตว์น้ำเราต้องการให้ทรัพยากรสัตว์น้ำเป็นอาหารของมนุษย์ได้ตลอดไปนะครับเราอยากให้พี่น้องชาวมงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย นะครับแล้วทางเราทางราชการก็ดูแล สวัสดิการของแรงงาน ประจำเรือด้วยนะครับเพราะนั้น ในการดำเนินการในกรอบปัจจุบันนะครับตามพรก.
2558 นะครับซึ่งเป็นกฎหมายฉบับใหม่นะครับโทษค่อนข้าง จะรุนแรงนะครับเพราะนั้นถ้ากลุ่มพี่น้องชาวมงมีอะไรที่ไม่เข้าใจหรือว่าเข้าใจยังไม่เต็มร้อยขอให้ติดต่อ พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับสอบถาม หรือรวมกลุ่มกันแล้วเชิญเจ้าหน้าที่ไปให้คำชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจให้พี่น้องชาวมงได้ครบ ทุก ส่วนนะครับการความผิดพลาดถ้าออกไปเจอทะเลทำผิดแล้วแก้ไขไม่ได้โทษบางโทษปรับตั้ง30 ล้าน นะครับอย่างการลักลอบทำการมงในเขตหวงห้ามฤดูปลาวางไข่นะครับโทษขั้นต่ำก็ประมาณ 200,000 โทษสูงสุดก็หลายสิบล้าน นะครับเพราะนั้นพี่น้องชาวมงต้องดำเนินการตามกรอบของกฎหมายก่อน นะครับ
และนี่คือภาพงานประกาศวันปิดอ่าวค่ะ วันนี้มีผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมงานกันเยอะมากเลย ทั้งหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ภาคเอกชน และชาวประมงในจังหวัด ทำให้เห็นได้ถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างภาครัฐกับภาคประชาชนอย่างที่ได้ข้อมูลมาจากพี่แสนเลยนะคะ ว่าในพื้นที่จังหวัดกระบี่มีความร่วมมือกันเป็นอย่างดี
ณ โอกาสนี้ ขอประกาศให้พี่น้องชาวประมง และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทราบว่า ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึง 30 มิถุนายน เป็นวันที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ประกาศใช้มาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำในฤดูปลาที่มีไข่และวางไข่เลี้ยงลูก
หลังจากที่ได้สาระทางการประมงไปแล้ว ปันจะพาคุณมาที่นี่ที่เลี้ยงกุ้งมังกร มีคุณค่าทางเศรษฐกิจสูง และก็เป็นรายได้ให้แก่ผู้เลี้ยงค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าวิธีการเลี้ยงที่เหมาะสมเป็นยังไง และแนวโน้มทางการตลาดเป็นยังไงบ้าง เผื่อว่ามีผู้ที่สนใจกันนะคะ
ชื่อจริงก็ชื่อธัญวรรณกุลพ่อ ครับ
ผมก็ นายสลินกำปา
เริ่มแรกก็ต้องทิ้งสมอแล้วก็ใช้เชือกทำสายสมอกระชังเสร็จแล้วก็ต้องเอาไม้มาตีเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาเนื้ออวนมาตัด เป็นห้องเป็นห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็ ซื้อลูกกุ้งมาใส่พันกุ้งมาใส่ พอซื้อพันกุ้งมาใส่ก็เหยื่อปลาก็ ดีที่สุดคือให้กินทุกวัน กุ้ง20ตัวก็ปลา20ตัวปลาหลังเขียวนะ ปลาหลังเขียวตัวขนาดที่ว่าพอเหมาะ ตัวมันแน่นตัวมันแน่นแล้วก็พอถึงเวลาเราก็ให้มันกินหอย ให้มันกินหอยให้มันลอกคราบ
เพื่อเสริมมันให้สมบูรณ์พี่
เพื่อเสริมให้มันสมบูรณ์นะ14 วันสมมุติว่าเราให้ทุกวันนะ14 วันเราก็ให้กินเหยื่อปลา พอวันที่15เราต้องให้กินหอยแล้วกุ้งตัวที่อ่อนแอจะลอกคราบไม่ออก กุ้งที่ไม่สมบูรณ์ลอกคราบไม่ออก ตัวไม่แน่นความแข็งแรงของตัวไม่มีมันดีดตัวของมันนะเผื่อจะถอดหัวมันออกมาคราบที่หัวมันออกมาแล้วก็มันเอาตัวออกมาทีหลังมันถอดหัวก่อน คือเขากินอาหารสมบูรณ์ถึงเวลาลอกแล้วเราก็ให้กินหอย
แบบ15 วันอ่ะ โดยประมาณ
โดยประมาณ
บางตัวก็เป็น20 วันก็มีแบบตัวไหนสมบูรณ์ก่อนก็
ถ้ากุ้งโตไม่ดีอ่ะเราสังเกตได้มีหอยเกาะตามตัว มีหอยเล็กๆอ่ะแสดงว่านั้นน่ะ กุ้งไม่ค่อยโต
แบบเริ่มมีปัญหาแล้วต้องเสริมกันอย่างดีเลย
ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเมือง ในเมืองไทยมีพอนะเขาไม่ต้องวิ่งต่างประเทศหรอกเพราะตอนนี้กุ้งอินโดเข้ามากุ้งพม่าเข้ามาแต่ถ้าสมมติว่า เลี้ยงปลาเก๋านะผมเปรียบเทียบให้ฟังอัตราการแลกเนื้อเลี้ยงปลาเก๋าปลาเก๋ากินปลาหลังเขียว3ตัวแต่กุ้งกินตัวเดียว แต่อัตราแลกเนื้อ กุ้งมันแพงกว่า ปลาเก๋ามันถูกกว่า และก็กินเหยื่อเยอะกว่า เพราะว่า บวกลบคูณหารแล้วอ่ะกุ้งดีกว่า ทนกว่า
โอ้โห การเลี้ยงกุ้งมังกรเนี่ยก็มีองค์ประกอบหลายอย่างเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ฟังบางอูนพูดมาก็ถือว่าเป็นแนวโน้มทางเศรษฐกิจที่ดีค่ะ ถ้าใครอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมก็สามารถมาได้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะชิมกุ้งมังกรแบบสดๆใหม่ๆ ก็ติดต่อบางอูนได้นะคะ และไม่ใช่ที่เดียวนะคะที่ปันจะพาไป เดี๋ยวปันจะพาคุณผู้ชมไปที่กระชังปลาบางอุด เกาะกลางตำบลคลองประสงค์ค่ะ อยู่ใกล้ตัวเมืองนี่เอง ตามปันมาเลยค่ะ
การเลี้ยงปลาเนี่ย ผมว่ามันเป็นส่วนดีนะ สามารถรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำได้ คือ ผมเนี่ยเป็นชาวประมงคือธรรมชาติพี่น้องผมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นชาวประมง ประมงล่า ออกว่าใครมีเบ็ดก็ไปล่าใครมีอวนก็ออกไปล่ากัน สมัยก่อนไม่คิดที่จะเลี้ยงหรอกแต่ว่าพอล่านานเข้านานเข้ามันก็หมดเหมือนกันลดลงอ่ะมันลดลงลดลงทุกปีแล้วก็บางทีออกไปไม่คุ้มค่าน้ำมันค่าสูหุยและก็ต้องเลิก เลิกแล้วก็ต้องคิดว่าการเลี้ยงเนี่ยมันต้องดีกว่า เพราะ ปลาเนี่ยคือสัตว์ชนิดหนึ่งก็เหมือนกับสัตว์บกนี่แหละ สัตว์ป่าสมมุตินะสัตว์ป่าถ้าปล่อยให้เราล่ากันทั้งปีอ่ะเดี๋ยวมันก็หมดไม่มีเหลือแต่ถ้าเราเอาออกมาคู่หนึ่งมาเพาะขยายพันธุ์เอามาเลี้ยงในบ้าน ในป่ามันก็งอกเงยขึ้น นี่ก็เช่นเดียวกัน เรามาเลี้ยงในกระชังนอกทะเลมันก็ออกลูกออกหลาน ตอนนั้นก็มีอยู่ประมาณสัก2 เจ้า3 เจ้าไม่เยอะ พอว่าปลา ขายเป็นได้อะเนี่ยคราวนี้ก็เลี้ยงกันแล้วก็เลี้ยงกันสเปะสปะคือตอนนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้มาดูนะเราก็ไม่รู้ว่ามันถูกผิดกฎหมายยังไงเราเลี้ยงกันชนิดที่ว่าพอใจลงก็ลงกันเลย แต่พอหลังๆนี้แบบ ธรรมชาติดีกว่าไอ้ธรรมชาติมันบังคับให้เราทำอย่างนี้คือต้องจัดระเบียบคือกระชังนี้ต้องอยู่แนวตลิ่งนะแล้วก็ให้อยู่ฝั่งเดียวกันนะ จะอยู่สเปะสปะเหมือนสกลไม่ได้เพราะตรงนี้มันคลองสาธารณะ พอหลังจากนั้นเราก็มีเจ้าหน้าที่ลงมาดูเขาก็บอกว่าต้องไปทำอนุญาตเดี๋ยวนี้เรามีทะเบียนเราก็ทำถูกต้อง และหลังสมัยนั้นนะศูนย์วิจัยยังไม่ได้เพาะปลา ไม่ได้เพาะปลาเก๋าไม่มี เพราะว่าเราเริ่มเลี้ยงเขาก็เพาะปลาเก๋าได้นั่นแหละ สรุปว่าฮานจะต้องมาก่อนแล้วถึงจะคิดออก เมื่อก่อนนี้ใครคิดไม่ออกคิดไม่ถึงผมเองก็ยังคิดไม่ถึง แล้วก็เพราะปลาเก๋านี่เป็นปลาปากกว้างธรรมชาติของปลาเก๋าคือปลาชนิดใหญ่ น้ำหนักตัวที่เคยเห็นในธรรมชาติสูงสุดก็เป็นร้อยๆกิโลต่อตัว อันนี้คือธรรมชาติของปลาเก๋าเพราะฉะนั้นปากมันกว้างไอ้ปลาไก่ขนาด ปลาทูเนี่ยปลาทูเล็กๆไม่ต้องตักไม่ต้องปนโยนลงไปเลยมันก็กลืนทั้งตัวคือธรรมชาติมันก็ล่าอยู่ในธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
หลังเขียวอย่างนั้นแหละปลาแป้นปลาปนครับผม
ปลาทูเล็กๆกฎหมายที่เพิ่งใหม่ออกมาเนี่ยออกมาไม่กี่วันมาเนี่ย ประมงจังหวัด ท่านแสนนี่แหละ เขาอยู่ฝ่ายปราบปรามเขามีนโยบายของเขาโอ้เขาเรียกนโยบาย3เกาะ คือเกาะติดเกาะกลุ่มเกาะ อีก3เกาะนะ นโยบายเนี่ยผมชอบมากผมรักมากเพราะว่า เจ้าหน้าที่ไม่ต้องเดือดร้อนเลย ไม่ต้องเดือดร้อนคือเขาจะต้องสืบดูว่าอ้าวผมเนี่ยอยู่เกาะกลางเนี่ยทำวนรุนอยู่ไหมเขาก็เรียกผมขึ้นไปเลย เขาไม่ได้ตามจับผมหรอกเขาเรียกผมขึ้นไปเลยไปคุยกันเอาอันนี้ผิดกฎหมายนะเลิกได้ไหมเขาถาม ผมว่าได้ครับ
เพราะว่าตอนนี้มัน ของพาณิชย์มันทำมันลากกัน เยอะแยะนี่ ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยนะ ประมงจากฝั่งเล็กๆนี่มันออกไปไกลไม่ได้อยู่แล้ว มันต้องออกใกล้ๆเพราะมันออกไม่ได้ เพราะเรือมันเล็ก
พอรู้ว่า คุณนะทำผิดกฎหมาย ผมเนี่ยไม่ต้องเอาปืนมาจี้หัวคุณไม่ต้องมันเสียงประมาณเปล่าๆเรียกมาเลยมาคุยกัน อย่างเนี้ยมันผิดนะคุณเลิกได้ไหมถามกันตรงๆเราใช้นโยบายอย่างนี้เดี๋ยวนี้สมาคมประมงกระบี่ก็มีแนวนโยบายอย่างนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเข้มมาก เขาหัวกันได้กับประมงจังหวัด สามารถ มีอะไรที่ว่าต้องมาแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นประมงพาณิชย์ประมงพื้นบ้านทะเลาะกันหรือว่าประมงพื้นบ้านประมงกับประมงพื้นบ้านที่ว่าทำเครื่องมือที่มันไป กีดเกะกะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกมาคุยกันที่สมาคม มาคุยกันตรงหน้า แล้วก็เลิกได้จริงๆไม่ต้องใช้กฎหมาย ไม่ต้องใช้กฎหมายเลยไม่ต้องไปจับและไม่ต้องปรับ แล้วก็เลิกจริงๆด้วย เรามาคุยกัน พาณิชย์ก็เช่นเดียวกันพาณิชย์เนี่ยทะเลาะกับเรือประมงพื้นบ้าน พาณิชย์เข้ามาปั่นไฟ แถวชายฝั่งเสร็จแล้วอวนกุ้งพื้นบ้านก็ไปลอยตรงนั้นแหละพอลอยปั๊บ อวนล้อมก็ล้อม ทั้งอวนทั้งกุ้งไปด้วยอะไรอย่างเนี้ยก็ทะเลาะกันเลยก็ตั้งสองฝ่ายเรียกมา เราไม่ใช้นโยบายกฎหมายที่ว่าต้องแบกปืนไป จับหรือใช้ ไม่ต้อง เรียกมา เอาคุณประมงพาณิชย์พูดก่อน ยังไง เสร็จแล้วก็ประมงพื้นบ้านต้องการอะไรอย่างนี้เอาแค่นี้เอากันกลางๆได้ไหมเท่านี้ ก็โอเคจบกัน
บางอุดบอกว่าถ้าอยากมาเที่ยวที่คลองประสงค์อีกอย่าลืมแวะมาเยี่ยมบางอุดนะคะคราวหน้าบางอุดจะทำอาหารให้ทานอีกหลายอย่างเลย แหม ใจดีขนาดนี้ปันคงจะพลาดไม่ได้ต้องมาอีกครั้งแน่นอนค่ะ วันนี้เราได้สาระความรู้กันมากมายเลยนะคะ วันนี้ปันเองก็ได้ความคิดมาอย่างหนึ่งค่ะว่าการที่เราอยู่กับธรรมชาตินั้น หากเราคิดถึงแต่การได้รับผลประโยชน์ธรรมชาติอาจจะอยู่กับเราเพียงไม่นาน แต่หากเรามีการให้และดูแลอย่างเข้าใจ หาความเหมาะสมไม่เบียดเบียนธรรมชาติจนเกินไป เราจะอยู่ด้วยกันได้อย่างยั่งยืนค่ะ และในวันนี้รายการรักกระบี่และปันปันขอตัวลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าดูว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างติดตามชมกันนะคะสวัสดีค่ะ
ความต้องการที่คุณไม่เคยรู้ว่าต้องการ 20 ปีที่แล้ว คุณเคยรู้เหรอว่าคุณต้องการโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายรูปได้เล่นเน็ต